ย โอย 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 โอย
สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้แม้ระบบการศึกษาของเฮาสิเจริญรุดหน้าไปไกลโดยการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาซ่อยในการจัดการศึกษา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ระบบการศึกษาบ่ควรละเลยก็คือว่า การจัดหลักสูตรหรือว่าจัดประสบการณ์ให้เด็กน้อยได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เป็นรากเหง้าของเขาเจ้ามาแต่ในอดีตนะครับ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้าน ในเรื่องของวิถีชีวิตนะครับ ซึ่งมันมีในอดีต ควรจะให้เขาเจ้าได้เรียนรู้ เขาเจ้าจะได้ลึกซึ้งนะครับ แล้วก็มีความฮักในท้องถิ่นและวัฒนธรรมของตัวเอง การศึกษาที่ว่าเจริญน่ะจั่งค่อยสิไปรอด บ่ซั้นมันสิได้ส่วนเดียว มันสิขาดอีกส่วนหนึ่ง อนาคตก็จะบ่สวยงามปานใดเนาะ เว้าสู่กันฟัง